जय अम्बे गौरी मैया जय श्यामा गौरी, तुमको निश दिन ध्यावत, तुमको निश दिन ध्यावत, हरि ब्रह्मा।
ผู้ชมครับความยิ่งใหญ่ของค่ำคืนนี้มีอีกหนึ่งประเพณีนะครับของศาสนาฮินดูที่บริเวณวัดแขกของถนนสีลมจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันนี้ที่เรียกว่าวันนวราตรีนะครับตลอดเส้นทางที่ถนนสีลมมาจนถึงที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีครับตลอดสองข้างทางนั้นจะมีประชาชนจำนวนมากนะครับที่ศรัทธาในพระอุมาเทวีหรือว่าเป็นเทวดาแห่งเป็นเทพแห่งความงามความเมตตานะครับก็จะมาร่วมกันเฉลิมฉลองในคืนนวราตรีคืนนี้ครับเราจะเห็นว่าผู้คนมากมายที่เดินทางมานะครับตามขบวนก็มีสองข้างทางก็มาดักรอเพื่อที่จะร่วมกันสักการะเฉลิมฉลองในคืนวันนี้แล้วก็สองข้างทางเดิมทีเนี่ยมีข้อห้ามนะครับห้ามมีการฉีดพ่นสีเพื่อที่จะจับจองพื้นที่ที่จะตั้งซุ้มในการที่จะบูชา เทพเจ้าทั้งหลายนะครับแต่ปีนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับและค่ำคืนนี้จะยาวไปจนถึงตี 2นะครับ
जय अम्बे गौरी मैया जय श्यामा गौरी, तुमको
นี่เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองนะครับคืนนวราตรีคืนนี้สองข้างทางก็จะมีการตั้งซุ้มนะครับแล้วก็นำ องค์เทพที่จะมาสักการะบูชาต้อนรับถือได้ว่าเป็นการต้อนรับองค์เทพที่จะลงมาบนโลกมนุษย์เนี่ยพร้อมๆกันแล้วก็ร่วมกันบูชาเฉลิมฉลองครับเราจะเห็นว่าผู้คนนั้นแต่งกายชุดสีขาวแล้วก็เป็นชุดสีสันนะครับส่วนใหญ่เป็นสีสดใสที่ประเทศอินเดียในวันประเพณีแบบนี้เขาจะเรียกว่าเทศกาลดูเซรานะครับดูเซรานั้นจะจัดขึ้นทั่วทั้งประเทศอินเดียเลยเพราะว่าเราถือได้ว่าเป็นผู้ที่รับการถ่ายทอดประเพณีวัฒนธรรมของศาสนาฮินดูมาสอดแทรกอยู่ในประเพณีแล้วก็ศาสนาพุทธของเราด้วยในหลายๆกรณีนะครับดังนั้นศาสนาฮินดูก็เหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของพุทธศาสนิกชนครับที่เลื่อมใสศรัทธาแล้วก็วันนี้ครับเป็นการเฉลิมฉลองบูชากันตลอดทั้งคืนตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตี 1 ตี 2นะครับ
मांग सिंदूर विराजत
นะครับการเฉลิมฉลองที่มีตลอดทั้งคืนนี้นะครับก็จะมีการปิดการจราจรบริเวณฝั่งขาเข้าถนนเจริญกรุงนะครับจากถนนสีลมมุ่งหน้าเจริญกรุงฝั่งขาเข้าเนี่ยจะปิดการจราจรทั้งหมดนะครับแล้วก็จะใช้ฝั่งเดียวมาจนถึงบริเวณข้าง ใต้สถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีเพื่อที่จะเลี้ยวขวาออกไปยังถนนสาทรแล้วก็ตลอดถนนสาทรผ่านหน้าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนผ่านหน้าสน.ยานนาวาแล้วก็จะกลับไปสิ้นสุดที่วัดแขกถนนสีลมกันอีกครั้งนึงครับ
उज्ज्वल से दो नैना,
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการเฉลิมฉลองนะครับ เนื่องในวันนวราตรีที่ข่าวใหญ่วันใหม่เรานำมาฝากแฟนๆข่าววันใหม่ในคืนนี้ครับ
रक्त समान कलेवर रक्तांबर राजे। रक्त पुष्प की।